เสียงดังๆเลยนะ เพราะว่าครูรู้สึกว่าเสียงมันไม่ดัง
หันหันกลับไปหุ่น
หันไปทางนี้
เคารพธงชาติทั้งหมดตรง
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลย
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คิดไทยไม่รักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเริ่มประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เตรียมสวดมนต์ไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สวดมนต์ไหว้พระดัง
พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้า นมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้า นอบน้อมพระสงฆ์
เพลงมาร์ชเมยวดี
เมยวดี พิทยาคม ประชาชื่นชมสมชื่อลือในถิ่นนี้ เราปองรองรักไทยสามัคคี หนึ่งในแดนนี้เมยวดีพิทยาคม เกียรติเรืองก้องทั่วท้องแดนสยามระเบียบงามจัญญาวิชาดี น้ำตาแสบสีงามเด่นในถิ่นเรียนดี ทั่วจำพีชื่อกระดิ่งเรื่องเรื่องไทย ปัญญานานานังรัตนัง ชื่อยืนยังก้องฟ้าทั้งธานี ปัญญาคือดวงแก้วของคนดี ในถิ่นนี้เมยวดีเด่นกว่าใคร รักชาติศาสน์กษัตริย์ใจคงมั่น เราช่วยกันสร้างสรรค์สังคมไทย ชื่อกระหึ่มทั่วแคว้นแดนไกล ไม่มีใครยิ่งใหญ่เท่าเราเมยวดี เมยวดีพิทยาคม เมยวดีพิทยาคม เมยวดีพิทยาคม
เมยวดีพิทยาคมพี่น้องสัมพันธ์
ขอเชิญทุกคนนั่งลงค่ะ เตรียมพัฒนาจิตตามหลักอานาปานสติ ยืดกายตรง วางมือทับกันบนหน้าตัก หลับตาลงเบาๆ รวบรวมอารมณ์ความรู้สึก จดจ่ออยู่ที่ลมหายใจเข้าออก คลายสมาธิ เตรียมแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาโหนตุ เป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ตอนนี้เสียงมันหอนไหม เสียงมันหอนไหม มันจะดัง
นักเรียนเคารพ
เสียงจะดังกว่า
ทดสอบเสียง ดังแล้วคุณครูธนากรเสียงแอคโคค่ะ เอาแอคโคลงค่ะ ยังไม่พร้อมจะร้องเพลงนะคะ เอาแอคโคลงค่ะคุณครูธนากร อ้าว เจ้าหน้าที่ที่